พี่โตครับในทางจิตวิญญาณนะครับมีนักล่าสัมภเวสีจิตวิญญาณที่ชั่วร้ายทำหน้าที่อยู่ใช่ไหมครับ
มีครับผม
แล้วท่านเหล่านั้น ทำหน้าที่แบบ ช่วยงาน เทพหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดครับพี่โต
โดยปกติแล้วเทพเทวดา ที่ดูแลเรื่อง ป่าพูดผีปีศาจที่สัมภเวสีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ในฝ่ายไม่ดีอ่ะที่ชอบพาลชอบรังแกผู้คนหรือจิตวิญญาณอื่นเนี่ยครับ จะขึ้นตรงต่อท่านท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อครับ
แต่ไม่ใช่ท่านอื่นไม่ทำนะ
อืม
ท่านทำครับ ก็จะมีสายงานที่แตกแขนงไป
ครับ
ท่านท้าวเวสสุวรรณก็เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาล
ครับ
บริวาร อำมาตย์ยักษ์ท่านเยอะนะครับแล้วก็
อืม
รากสดอะไรเงี้ย
ครับ
กึ่งยักษ์กึ่งอสูร ที่ท่านดูแลอยู่ ท่านเหล่านี้ไม่ถึงเวลา ท่านจะมาไล่ล่าแบบพวกสัมภเวสีจิตวิญญาณอะไรที่ไม่ดี
ครับ
พูดผีปีศาจเนี่ย ที่มันทำเสียระบบ
ครับ
เก็บวิญญาณเนี่ยเหมือนกับอ้าปากกินเข้าไปเลย
ครับ
บริวารของท่านนะครับที่ช่วยงาน จะแบ่งโซนกันทำหน้าที่นะ แต่ละพื้นที่ ทั้งในไทย และต่างประเทศ แต่จะเป็นรูปแบบอื่น
ครับ
ที่ไม่ใช่เห็นในแบบไทย ผมจะพูดในคลิปนี้คร่าวๆนะครับคลิปนี้ถ้าเล่าละเอียดมันยาวขอเจาะจงประเด็นสำคัญนะครับ เวลาการแบบทำงานทางจิตนะ ท่านท้าวเวสสุวรรณก็จะมอบหมายหน้าที่อยู่แล้ว เหมือนกับปูพรม
ครับโอ้
ไอ้ตัวไหนดื้อสร้างปัญหาหน่อย ก็ต้องแบบ ไล่ล่าไวๆหน่อย
ครับ
เหมือนกับไอ้ตัวบิ๊กๆมันฮะ
ครับ
แต่ถ้าบริวารท่านเอาไม่อยู่ ท่านก็จะลงมือเอง
อืม
หรือมีบุคคลหรือมีบรรพชิตที่เกี่ยวข้องกับท่าน
ครับ
ที่มีอภิญญา มาจัดการ ถ้าถามว่าผมรู้เห็นได้ไงครับ ถ้าติดตามผมมานานก็จะเข้าใจนะครับเรื่องแบบนี้ เรื่องการทำหน้าที่ทางจิตวิญญาณ เราจำได้ไหมมีคลิปหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับท่านท้าวเวสสุวรรณที่เราบอกว่าเราฝันนะ ที่ไปปราบอะไรนะจำได้ไหม ปราบแม่มดอ่ะ
อ๋อครับ
เราเห็น เหมือนร่างยักษ์เหมือน ร่างท่านท้าวเวสสุวรรณในทางทิพย์อ่ะ
ครับ
ที่เราฝันเห็นนะ
ครับ
แล้วก็มีมังกรสีออกสีดำใช่ไหม
ครับ
ที่จับมาปราบ
ครับ
แม่มดเพราะว่ามีฤทธิ์เยอะ
ครับ
แล้วแม่มดนอกศาสนาด้วย
อ๋อจำได้ครับ
ไอ้คนฝันเล่าบอกผมเองยังจำไม่ค่อยได้
มีหลายเรื่องครับเล่าให้พี่ฟัง แต่เรื่องนี้มันค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ใช่
เพราะว่าเหมือนแม่มดนี้มีฤทธิ์มากเหมือนกัน
ตอนสุดท้ายที่ปราบทิฏฐิแม่มดเสร็จ เราเห็น ร่างพี่อยู่ใน
ครับเหมือนเป็นเหมือนซ้อนอยู่เงี้ยครับ
ไอ้นี้ผมเล่าที่มาที่ไปนะ
ครับ
เผื่อคนสงสัย มันเป็นการ อาทิสมานกาย มันคล้ายๆกันถอดจิตทำหน้าที่ทางจิตในรูปร่าง ต่างๆสิ่งที่ผมถ่ายทอดมันก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับผมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยู่แล้ว ผมให้เกียรติทุกท่านนะครับ
ครับ
คือให้ความเคารพ ท่านจะมีบารมี เช่นไร แต่เราก็ ยังให้ความเคารพเช่นกัน เพราะว่าทำงาน ร่วมกันมานาน เราคิดไหมว่าการที่เราเห็นพี่ซ้อนในนั้นใช้ร่างยักษ์ได้ หรือร่างท่านท้าวเวสสุวรรณได้ ก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกันมาใช่ไหม
ใช่ครับ
บางทีไปร่างมังกรก็มีร่างพญานาคก็มีนะครับ
ครับ
แต่ผมไม่ค่อยอยากเล่า ร่างเสือก็มีนะ
ครับ
คือมันหลายรูปแบบตามกิจนะครับมันไม่เหมือนกันเวลาไปโปรดปราบอะไรอ่ะมันไม่ได้ใช้ร่างแบบเดิมตลอดนะ
ครับ
มันต้องดูสถานการณ์ด้วยบางทีผมไปแบบนี้ก็มีร่างแบบนี้ก็มี
ครับ บางความฝันบางนิมิตที่ผมตอนแรกเหมือนไม่ใช่พี่โตแต่พอเหมือนมองไปสักพักเหมือนพี่โตซ้อนอยู่เบื้องหลังท่านองค์
ประมาณนั้นนะครับ
แต่บางความฝันผมก็เล่าไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้าง อจินไตยหน่อย <chuckles> ครับ
อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ
ครับ
ฟังเป็นนิทานก็ได้ครับ เอาสติปัญญาก็พอ
ก็ให้เข้าใจว่ามีความเกี่ยวข้องเคยสร้างบุญบารมีในภาคจิตนั้นมาใช่ไหมครับพี่โต
ใช่
ในสายของยักษ์ในสายของพญานาคหรือในสายของพญาลิงก็เหมือนกันที่พี่โตเคยเล่าให้ฟังเนี่ยเกี่ยวข้อง
ใช่ ไม่ว่าจะมังกรก็ดี
ครับ
โอ้
ช้างด้วย <chuckles> ครับ
ใช่มีเยอะครับ
เยอะครับ
ไอ้ที่พูดไปพูดด้วยความสัตย์จริงนะผมไม่เคยเอามาเรื่องล้อเล่น
ครับ
นะครับไม่ได้มาโอ้อวดอะไรนะ <laughs> อยู่ที่ใครจะมองแค่นั้นแหละถ้ามองเป็นอกุศล ผมก็ห้ามไม่ได้นะครับคุณวางใจไม่ดีก็
ครับ
กรรมใครกรรมมันแล้วกันนะครับแต่ผมไม่เคยโกรธนะ ผมโหสิกรรมให้หมดนะครับ ที่มาเล่าเรื่องแบบนี้บ้างเพราะว่าไม่อยากให้คนเบื่อ
ครับ คือต้องพูดดักไว้ก่อนบางคน ก็จะแบบเหมือนเอาแต่แก่นเงี้ยครับพี่โต จะปฏิเสธเรื่องอื่นๆที่แบบไม่ใช่ทางปฏิบัติอะไรเงี้ยครับก็มันก็เข้าใจได้ในมุมที่จะคิดแบบนั้นแต่ว่าเหมือนเป็นการสุดโต่งเกินไปมันเหมือนเป็นการ อย่างที่พี่บอกมันก็ต้องมีแก่นมีกระพี้มีอะไรใช่ไหมครับอย่างที่พี่โตอธิบายอย่างนี้ครับพี่โต
ใช่
ในการทำงานทางจิตมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรอย่างนี้ครับงานหลังบ้านก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ดูแลอยู่เนี่ยครับ
มาต่อกันเลยนะครับ ในทุกวันโกนวันพระเนี่ยท่านจะแบ่งทีมงานเป็นโซนๆเลย ปูพรม
อืม
ไล่ล่าจิตวิญญาณเลย
ครับ
ทั้งกินเลยทั้งอ้าปากกว้างด้วย
โอ้
โอ้โหภูตผีปีศาจมันก็วิ่งหนีเนาะตามบ้านเรือนตามอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเห็นภาพคงน่ากลัวนะ <chuckles>
แต่การทำกิจหน้าที่ จิตวิญญาณแบบนี้มันจะมีมิติแบ่งโซนกัน
ครับ
แม้จะอยู่ในโลกเราก็ตามนะ มันก็จะไม่ให้ผลกระทบมาก
ครับ
มันเหมือนกับมีตัวกั้นไว้อะ
ครับ
ไม่ให้มันกระเพื่อม ก็ดู น่าสะพรึงอ่ะ
ครับ
โหยหวนด้วยไล่ล่าอย่างเงี้ย
อืม ครับ
คือถ้าภูตผีปีศาจมันอยู่ในกฎระเบียบอ่ะ ก็ไม่เป็นไรหรอก
ครับ
แต่มันแบบหาเรื่องไง ชอบแบบ พานชอบไปเสพกับมนุษย์ คือทำเกินกรรมไง
ครับ คือถ้าเหมือนดวงจิตวิญญาณสมมติว่าถ้าอยู่ในข้างถนนตรงเนี้ยคือเขาก็มีกรรมที่จะต้องอยู่ตรงนี้จนกว่าจะพ้นใช่ไหมครับท่านก็จะไม่ไปยุ่ง
ใช่ ไม่
ปล่อยแต่ถ้ามันดื้อเมื่อไหร่เหมือนคนเดินผ่านไปผ่านมาอาจจะมีความ คำพูดที่ว่าลมเพลลมพัดเนาะคนโบราณที่บอกว่าเดินผ่านตรงนี้ตรงนี้มันก็จะโดนของโดนอะไรเงี้ยอาจจะเป็นพวกดวงจิตดวงวิญญาณดื้อๆเงี้ย
ใช่
ที่มารังแกคนเงี้ยครับท่านก็จะเล็งแล้วว่าจะต้องปราบแล้วเงี้ยครับ
พวกนี้มันเสพวิญญาณนะ
อืมครับ
บางตนอ่ะสัมภเวสีพวกภูตผีปีศาจมัน แล้วมันก็ เสพแบบ ศรัทธามนุษย์ด้วย
อืมครับ
มนุษย์ที่หลงผิดอ่ะแต่คิดว่าตัวเองถูกอะไรเงี้ยมันจะเอาพลังตรงนี้ไป
ครับ ครับ
บางทีมันก็กินอยู่นอนกับมนุษย์นี่แหละ
อืม
เพราะมนุษย์ยังพร่องในศีลยังมีกิเลสมากอยู่
ครับ พอมีฤทธิ์มากก็เหมือนเริ่ม แสดงฤทธิ์อะไรนิดๆหน่อยๆให้คนเห็นแล้วคนเกิดการบอกต่อเชื่อศรัทธา
ใช่ อืม
กลายเป็นไปเหมือนบูชายิ่งแบบ
อืม
ส่งเสริมให้ดวงสัมภเวสีนั้น มีพลังขึ้นมาอย่างนี้ครับ
ใช่ เรื่องแบบนี้มีเยอะนะครับทางจิตวิญญาณมันอะไรซับซ้อนครับ
ครับ
แล้วท่าน ท้าวเวสสุวรรณท่านมีหน้าที่ดูแลโลกอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดท่านประจำทิศเหนือนะ
อืมครับ
แล้วก็ คอยขจัดปัดเป่าภูตผีปีศาจวิญญาณที่ไม่ดีอยู่แล้ว ที่มายุ่งกับโลกมนุษย์
ครับ
เพราะว่าตัวมิติตัวเนี้ย ชั้นจตุมหาราชิกาติดอยู่กับโลกเรา
ครับ
ก็ต้องดูแลโดยตรง
พอเมื่อจับดวงจิตวิญญาณดื้อๆได้อย่างเงี้ยครับพี่โตก็เหมือนส่งต่อไปที่ไหนต่อ
ยมโลก
ไปยมโลกทันทีเลยใช่ไหมครับ
เปิดช่องเลย
เปิดช่อง
เปิดช่องมิติ
ครับ
นรกภูมิ
ครับ
ลงทัณฑ์พิพากษา เพราะพวกนี้มันหนี
ครับ
มันถึงเวลานานแล้วแต่มันวุ่นวายอยู่
ครับ
ถ้ามันแบบมีจิตสำนึก ดีก็ไม่เป็นไรนะแต่นี่มันเอาคืบได้คืบจะเอาศอกไง
ครับ ครับ
มันจะสร้างอิทธิพลสร้างอำนาจตัวเองขึ้นไง
คือท่านจะเปิดประตูตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับเพื่อส่งวิญญาณไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็จะมีทีมงานของท่านปู่พญายมราชมารับต่อรับช่วงต่อไปอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ท่านพญายมราชท่านก็
ครับ
ดิวกับ ท่านเวสสุวรรณโดยตรงอยู่แล้ว
ทำงานด้วยกันครับ
ใช่ ปกติแบบนี้จะ เปิดช่องเชื่อมต่อนรกอ่ะ ที่ลงไปเบื้องล่าง
ครับ
มันจะมีจุดเฉพาะ แต่ถ้า ท่านที่มีบุญหนักศักย์ใหญ่อย่างท่านท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวจตุรมหาราชอะไรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่มีบุญญาฤทธิ์ปัญญาในทางถูกต้อง
ครับ ครับ
สามารถเปิดได้ทุกที่
อ๋อครับ
มันไม่ได้จำกัด
ครับเพื่อให้คล่องต่อการทำหน้าที่ใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ถ้าเป็นแบบ บริวารอะไรท่านอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้ตามจุดหลักๆเพราะว่ามันจะ
อืมก็จะ
เซฟกว่า
ครับ
มันจะคล่องกว่า ถ้าเห็นทางจิตโอ้แต่ตกใจนะ
อืม
วิญญาณแบบนี้ก็เจอแบบนี้
ครับ
แต่มันก็มีสู้บ้างก็มีนะ
ครับ
มันไม่ใช่ที่จะราบรื่นตลอดนะมีตัวที่มันวิ่งหนีบางทีมันหนีมันก็ไปอยู่กับคนนะ
ครับ อ๋อ
ท่านก็มองไม่เห็นท่านก็พยายามสืบเสาะมันอยู่ไหนว่าเงี้ยตามนะมันไปหลบกับคนเยอะนะ
ครับ อ๋อครับ
แล้วคนพวกนี้มันก็ เดินจิตผิด
ครับ
ยังแบบมีอวิชชาเยอะอยู่ด้วย
ครับ
มันจิตวิญญาณพวกนี้มันจะรู้
อืม
มันจะแฝง
ครับ
ไม่ให้ตามเจอยาก ถ้าเห็นตอนอ้าปากตอนอะไรเงี้ยวิญญาณก็ไปวบ กินเข้าไป แต่กินไม่ใช่ไปสลายในกระเพาะท่านอะไรนะ
ครับ เหมือนไปกักขังไว้ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง แล้วก็ไปส่งต่อ ในบริวารท่านพญายมราชและไปส่งต่อท่านพญายมราช
ครับ
ในนรกภูมิต่อ เพื่อไปแบบ จำแนก กรรมแต่ละดวงจิตว่าทำอะไรมาบ้าง
ครับ
จำนวนกฎแห่งกรรมครับตอนนั้น
ครับ
โอ้เรื่องทางจิตสามารถเล่าเพลินนะครับ
ครับ ในหัวผมคิดคำถามไว้เยอะแยะเลยแต่ผมพยายามให้อยู่ในสโกป ที่พี่โตจะเล่าอย่างเงี้ยครับ
เรื่องแบบนี้
ครับ
เล่ายาวครับถ้าเล่าจริงๆก็จะเอาเฉพาะแบบเนื้อ
ยาวครับ ครับ
ให้ได้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ มันมีสาระอะไรละเอียดกว่านี้ครับ
ครับ
ต่อยอดอะไรได้เยอะ
เหมือนเป็นถ้าคนที่สนใจในทางด้านเนี้ยเหมือนน่าจะเกี่ยวข้องกับทางสายของท่านด้วยใช่ไหมครับ ก็น่าจะอยากรู้อะไรแบบนี้อีก ในหน้างานตรงนี้มันมีอะไรรายละเอียดเยอะใช่ไหมครับในการปราบเนี่ยครับเป็นสายปราบ
ถูกต้อง
ครับ
คือท่านก็พยายามปรับสมดุลนะ
ครับ
ในโลกจิตวิญญาณกับโลกมนุษย์นะ
ครับ
ให้ได้มากที่สุด แล้วยุคนี้ช่วงนี้พวกเปรตมาศูนย์ มันเยอะด้วย
ครับ
ท่านก็ต้องเหนื่อยเยอะ แล้วผู้คนมันเหมือนจะดีแต่สุดท้ายมันก็ไม่มั่นคงเงี้ย
ครับ
ไม่พอช่วยท่านได้เงี้ย ผมจะบอกให้ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เสียสละเยอะนะ เสียสละมากกว่าคุณคิดนะ
ครับ
แล้วคุณทำอะไร ได้สมกับที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เสียสละช่วยแล้วยังหรือคุณยังเห็นแก่ตัวอยู่ ยังผิดศีลธรรมอยู่ แต่เวลาเจอวิบากกรรมขึ้นมาคุณก็จะร้องขอโอกาส มันสายเกินไปนะครับ อย่ารู้ตัวเอง ไม่สามารถแก้ไขได้เลย
ครับ
ให้รู้ตอนมีชีวิตอยู่แล้วสามารถสร้างบุญบารมีขอขมาก่อน มันถึงจะแบบสามารถที่จะผ่อนหนักเป็นเบา
ครับ
ที่จะให้เราแบบ ฟื้นตัวพัฒนาได้นะครับ
ครับ
แต่อย่าไปรู้ตัวตอนนั้นเลยมันไม่ทันแล้ว
ครับ ส่วนมากก็ จะเริ่มรู้ก็ตอนเมื่อภัยและความทุกข์มาถึงตัวเงี้ยครับพี่
ใช่
แต่ว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนยังมีโอกาสได้กลับมาแก้ตัวบางคนหมดโอกาสแล้วเงี้ยครับก็
ใช่
เสียดายอย่างงี้ครับที่รู้ตัวช้าไปอย่างงี้ครับ
แต่ถ้าถึงตอนนั้นคุณยังมีวาสนามีโอกาส มันก็ดีแต่มันไม่ใช่ทุกราย
ครับ
นะครับที่จะผ่านพ้นไปได้
ครับ
ที่จะได้รับโอกาสนั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์เมตตาทุกดวงจิตหมด
ครับ
กายทิพย์นะครับ มีทั้งดี สัมมาทิฏฐิและมิจฉาทิฏฐินะ มันก็ไม่แตกต่างกับมนุษย์นะครับ
ครับ
ตราบใดที่ยังไม่นิพพานนะ หรือเป็นพระยาเจ้านะหรือเป็นพระโพธิสัตว์ที่มี สภาวะโลกุตระขึ้นไปแล้วนะครับ ทำไมผมพูดแบบนี้เพราะว่า พระโพธิสัตว์ส่วนมากก็จะเป็น โลกียภูมิใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าบารมีเต็มขึ้นไปปรมัตถ์พระมหาโพธิสัตว์เนี่ยอารมณ์จิตท่านจะเข้าสู่ความบริสุทธิ์เยอะ
ครับ
มันจะมีอารมณ์คล้ายพระยาเจ้า
ครับ
มันจะ ค่อนข้างที่จะจิตเหนือโลก โลกุตระแล้ว
ครับ
แต่มันไม่ใช่เป็นโลกุตระแบบสายอริยะนะ
ครับ
แต่มันสามารถเทียบเคียงได้อันนี้ผมอธิบายฟัง นะครับ ส่วนขั้นตอนรายละเอียดส่งต่อจิตวิญญาณอะไรยังไงไปสู่อบายภูมินี้ผมไม่ขอเล่านะมันยาวครับ
ครับ อันนี้ผมคิดคำถามในหัวว่าจะถามเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณลักษณะอะไรต่างๆอีกเยอะเลยครับพี่แต่ว่าเอาประมาณนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของ ที่ผมอยากรู้อันนี้ผมก็ถามพี่ไปแล้วแหละครับ เรื่องจิตวิญญาณของแต่ละพื้นที่อ่ะมันมีจริตต่างกัน อย่างประเทศไทยอย่างต่างประเทศเงี้ยมันก็ใช้การปราบแตกต่างกันไปเงี้ย
โอ้หน้าตาแบบ จิตวิญญาณอะ สัมภเวสีต่างๆมีหลายรูปแบบครับ
ครับ
น่าเกลียดน่ากลัว หรือว่าหน้าเหมือนมนุษย์ก็มี ไม่ค่อยแบบ ดูน่ากลัวก็มีครับ
ครับ
แต่ส่วนมากพวกนี้มันจะ ชอบแปลงกายให้สวย
อืม
สวยหล่องามได้นะ
หลอกล่อใช่ไหมครับ
ถ้า ใช่หลอกล่อคนได้
ครับ
<laughs> ให้เหมือนเป็นกายทิพย์เทพเทวดาให้คนศรัทธานะ
ครับ
มีเยอะนะที่เราหลงนะครับ
อย่างที่พี่โตเคยเล่าให้ฟังคือผีในประเทศไทยภูตผีสัมภเวสีในประเทศไทยยังพอ เจรจายังพอปราบคุยได้เงี้ย แต่มีประเทศหนึ่งเนี่ยที่ ยากเลยก็คือประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ผีน่าจะเป็นลักษณะของเป็นทางปีศาจ เหมือนจิตวิปริตด้วยเนี่ยครับน่า จะคุยยากเนี่ยครับใช่ไหมต้องใช้วิธีปราบอีกแบบนึงใช่ไหม
แต่ละเชื้อชาติแต่ละศาสนาความเชื่อ
ครับ
มันบางทีมันใช้วิธีเหมือนกันไม่ได้
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเรามีจิตที่ทรงอภิญญาหรืออภิญญาจริงๆมีบุญญาฤทธิ์
ครับ
สามารถที่จะแปลงสามารถที่จะ ปราบได้
ครับ
ไม่ว่าจะอยู่ศาสนามีความเชื่ออะไรมันจะเข้าใจกันมันจะปรับกันได้
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันจะลิงก์ได้หมด
ครับ
เพราะเราแบบ จิตเรามันค่อนข้างจะอิสระไงมันไม่ได้มีความเชื่อศาสนามีอาคมแค่ศาสนาเราศาสนาเดียวใช่ไหมแต่จิตมันสามารถเชื่อม
ครับ อืม
อย่างนี้สำหรับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือบุคคลที่แบบ โอ้ ค่อนข้างที่จะมีแบบ มีภูมิ สูงจริงๆทำงานทางจิตได้คล่องอ่ะทุกศาสนาเนี่ย
ครับ
มันหายาก ที่เจอผีฝรั่งผีอะไรเงี้ยวิญญาณเงี้ย ไปสวดมนต์สวดอะไรบ้านเราเขาจะ
อืมไม่เข้าใจ <chuckles>
แต่ถ้าใช้อำนาจจิตเนี่ย มันสามารถทำได้
ครับ
เพราะว่าอำนาจจิตมันสื่อไปหรือ เราจะแปลงสารอารมณ์อะไรต่างๆเป็นคาถาเป็นอะไรที่มันเป็นภาษาเขาอะ
อ๋อครับ
มันทำได้
ครับ
มันสามารถลิงก์ได้ในพลังงานตรงนี้นะครับ
ครับ
ได้หลายรูปแบบด้วย
มันก็เป็นเรื่องที่เคยถ่ายทอดไปแล้วนี่ครับเรื่องไปเจอแม่มดนี่ครับที่พี่โตเล่าให้ฟังว่าใช้วิธี อีกแบบนึงไม่ได้ต้องใช้อีกวิธีหนึ่งเนี่ยครับ ปราบได้อย่างนี้ครับ
ไม่ว่าจิตวิญญาณไหนก็มีจิตเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ถ้าเรามีอำนาจจิต แล้วก็กำราบได้
ครับ
มันจะกลัวได้ แต่เราก็ต้องมีเมตตามาก่อนนะครับไม่ใช่ทำด้วยอารมณ์นะ
อืม
คุณก็ติดกรรมไปในตัวนะ
ครับ คือจะปราบมารก็ต้องไม่ให้โดนมารครอบเสียเองใช่ไหมครับพี่โต
แต่มันก็มีนะ พวกผีวิญญาณต่างชาติที่มันกลัว คาถาของ ศาสนาเรา
อืมครับ
ไปกำราบ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้ทั้งหมดในการเชื่อมของเก่าเชื่อมบารมีอะไร
ครับ
มันก็สามารถทำได้คล่อง
ครับ
แต่ถ้าติดเฉพาะ ความเชื่อศาสนาเราอย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่ฟรีสไตล์ใช่ไหม
ครับ
มันก็จะติด แค่เราทำหน้าที่ได้แค่นี้ใช่ไหม
ครับ
มันไม่สามารถที่จะไปศาสนาอื่นได้ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยอันนี้คือความจำกัดของ การทำหน้าที่ทางจิตนะ
ครับ
มันจะมีสโคปของมัน
ครับ
นะครับ แต่ถ้าจิตแบบ เขาเรียกว่าอะไร ฟรีแลนซ์หรือเปล่า <laughs> ที่แบบ อิสระที่มันสามารถที่จะไปได้ทุกศาสนาทำหน้าที่ได้เนี่ย
อิสระ ครับ
มันต้องเปิดจริงๆ
ก็จะมี คาถามีอาวุธที่เหมาะสมกับ สถานการณ์นั้นๆไปใช่ไหมครับพี่โต
ใช่
สามารถใช้ได้หมด
จิตวิญญาณเหล่านี้จะเป็นจิตวิญญาณที่มีบุญบารมีสูง
ครับ
เป็นครุ นะครับ
ครับอืมครับ
แต่ครุมันจะมีครุระดับสูง ระดับกลางระดับ ต้นนะครับ สามารถที่จะทำได้
ครับ
หรือถ่ายทอดให้บริวารลูกหลานก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันต้องถ่ายทอดกันจิตสู่จิตมันถึงจะทำงานแบบนี้ได้นะครับ
ครับ
ดังนั้นนะครับผม ตัวเราเองอะ ทำตัวเราให้ดีนะครับ ไม่เป็นภาระของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เอาตัวให้รอด ถ้ายังไม่ถึงมรรคผลนิพพานก็ ค่อยๆไปครับสร้างฐานสติให้มันแน่น ถ้ามันแน่นมันถูกแล้วอ่ะจิตคุณก็จะพัฒนา แต่ถ้ามันไม่แน่นมันพร่องมันขาด มันมีปัจจัยของการปรุงแต่ง การอุปทานตัณหามา สอดแทรกเยอะ มันจะพัฒนายาก
ครับ
มันจะหลง ทำอะไรแบบช้าๆแต่ให้ชัวร์ก็ได้ครับ เพื่อที่มันจะต่อยอดไปในทางที่ถูกได้ ถ้ารีบไป เพลินไป มันอาจจะให้เรารู้สึก ความสุขเร็วสนองตัวเรา แต่มันอาจจะเป็นตัวหลอกจอมปลอมก็ได้ที่มาหลอกล่อให้เราหลงทางหลงกับดักก็ได้ นะครับ สิ่งที่เล่าให้ฟังครับ ก็ให้พิจารณาระวางครับ ขอให้ทุกท่านที่ได้รับชม คลิปนี้ครับผม มีความสุข มีความโชคดี เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ